เบ้เบ้เบ้ นี่เห็นแม่มาแล้ว เห็นแม่มา แม่มาแล้ว แม่มาแล้วนี่ แม่มาแล้ว แม่มาจากตลาดแล้ว แม่มาจากตลาดแล้ว โอ้โห ซื้ออะไรมา แม่จ๋าซื้ออะไรมา มาจากตลาดแล้ว ป้าด นี่คือเหลียวเห็นไก่เลยวะ โอ้ ซื้อบวบมาผัดด้วย นี่ผัดบวบ
บักถั่วถูกแล้ว
บักถั่วถูกแล้วบ่ โอ้ แต่ก่อนช่วงเฮ็ดเฮือนบักถั่วแพงแพงพี่น้อง
10 บาท
เตี้ย ไปเมืองมาเมืองแพรวาได้หยังกิน มาจากตลาดครับผม
มันจะตกเด้อ
ตลาดกะอยู่ประมาณ 4-5 โลนี่ละ แพรวาได้อะไรมา
ได้ดอกไม้
ได้ดอกไม้มา
เพราะว่ามื้อนี้วันพระ
มา มื้อนี้วันพระ
ดอกไม้มาไหว้ตาหน่อย
อันนี้ใส่รถ
ไม้มาใส่รถ แล้วก็ได้แครอทมา
บ่ต้องปิด บ่ต้องปิดก็ได้ แมสน่ะ มันบ่ได้ยิน
ได้แครอทมานึ่งให้เน่ๆ ได้แอปเปิ้ลมานึ่งให้เน่ๆ
แอปเปิ้ลก็นึ่งบ่
จ้ะ ได้ข้าวต้มมัด ได้กระเทียม ได้อะไรอีก ไปทุกจ้า
จ้า
ได้ผักพายน้อย เบิ่งถั่ว ถั่ว
มากันมาหา
ถั่วงามๆ 10 บาทเนี่ยพี่น้อง
ตีงามใช่ปะโอ้ย ของชอบหนูเหรอน่ะ ต้มจืดยังไม่สุก
ได้บวบมาผัดใส่ไข่ให้เน่ๆ ได้นมเปรี้ยวของแม่ แล้วก็ได้ตีนไก่มาอันตำใส่ขนมจีน
เดี๋ยวตำขนมจีนให้
เพราะว่าเฮา แล้วก็ได้ข้าวต้มมาให้ตาหน่อยกับนี่นี่
ข้าวต้ม
ได้ส่ำนี้แล้วจ้ะ เบิดไป 200 กว่าบาท
อันนี้อีหยัง ข้าวต้ม
ข้าวต้ม มันพอ 200 เดี๋ยวเบิ่งนับก่อน 20 30 40 50 70 80 90 100 10 120 130 140 150 160 170 180 190
กัดขาดอีหลีเด้อน่ะ
210 200 เบิด 220 บาท
กัดแตกอีหลีเด้อน่ะ
พี่เน่ พี่เน่ แม่จะเอาไว้ต้มจืดให้หนู กัดไม่ได้ เดี๋ยวแม่ต้มจืดให้
เก็บ เก็บ มุ่นหมดเด้อน่ะ
พ่อเอาไปใส่รถด้วยนี่
เอาไปไว้ข้างในก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาก่อน เดี๋ยวมาใส่ ค่อยเข้าไปในบ้านก่อน ป้อนข้าวนี่นี่ก็จั่งสิอาบน้ำ จั่งสิเฮ็ดงาน เพราะว่ามื้อนี้ตาหน่อยมีงานส่งของพี่น้อง
จ้า
ส่งปลาส้ม ส่งปลาส้มมื้อนี้
ปลาส้ม
ปลาส้ม 10 กว่าโล หลังจากที่หยุดขายมาหลาย
ปลาส้ม 15 โลวันนี้
อันนี้มีแค่ปลาส้ม ไส้กรอก ไส้กรอกแพรวาก็สิเริ่มขายแล้ว
จ้า เดี๋ยวให้ตาหน่อยเอารถเข้าศูนย์ก่อน
รถเข้าศูนย์
มื้ออื่น
มื้ออื่น มื้ออื่นตาหน่อยเอารถเข้าศูนย์ครับผม จ้า เพราะว่าไปลบรอยขีดข่วนจักหน่อย
เอ้า นี่เดี๋ยวลืม
เคลมประกันสิ้นปี
220 245 บาท
แม่ไปตลาดมา เดี๋ยวเห็นแม่แต่อยู่ไกลๆ พุ้น เห็นไฟแม่แล้วก็ย่างมาเกาะนี่เลย ตาหน่อยก็เลยถ่ายให้เบิ่งอะนะ ว่าเพิ่นฮู้ได้จั่งใดว่าแม่เพิ่นสิมา
จ้า จ้า จ้า
เพิ่นแนมอยู่ แนมเล่นอยู่หั่น โอ้ย แล้วเพิ่นเห็นแสงไฟ เพิ่นเห็นแสงไฟมาจากพู้นล่ะ ตาหน่อยว่า เอ้า มันสิย่างมาหยังวะ ย่างมาเกาะลูกกรงเดียวเบิ่งแม่ ตาหน่อยก็เลยว่า เอ้า แม่มาแล้วตอนนั้น แม่มาจากตลาด แม่ไปตลาดแต่เช้าๆ
จ้า ป้าป้านานายังแล้วจ้า
<laughs>
มาแม่ป้อนข้าว จะได้นอน
ตื่นแต่เช้าๆ พุ้นเด้พี่น้อง ต้องเอาเพิ่นนอนอีกรอบหนึ่ง จั่งอาบน้ำกินข้าวแล้วนอน ตื่นแต่ตี 5 กว่า ตี 4 กว่าพุ้นละมั้ง เพราะว่าตี 4 กว่าบ้านเฮามันแจ้งแล้วแหม
แจ้งพี่น้อง
มันแจ้ง มันแจ้งแล้ว
จ้ะ น้อยจริง
ตี 4 ตี 4 ครึ่ง ตี 4 ครึ่งนี่ แจ้งแล้ว เห็นหุงแล้ว มาอยู่ทง มันเห็นหุงเร็ว มื้อนี้ก็สรุปแพรวาไปตลาดมากอะ พี่น้องลางคนถามว่าแพรวาไปตลาดไกลบ่
กะอัน โอ้ ผมลูกติดอยู่ กับอันถามว่าไกลบ่ กะไกลอยู่หน่อยนึงจ้ะ
4-5 โลนี่ล่ะ
จ้ะ มันกะ เฮาเคยไปปกติเนาะ มันกะเลย
มันก็เลยเมืองไกล
มันกะเลยบ่คือไกล ผมติดอะไรเนี่ยเน่
ติดหยังผมลูกหยอง
คือเหนียวแท้ คือสาหมู่บ้านนี่ แม่สระให้ตอนเย็นนี่ ทำไมเหนียวจัง
หยองคัก นี่นี่ ตอนน้อยๆ คือบ่หยองวะ หยองหมดหัวเลยพี่น้อง
ข้างหลังให้หยอง
เออ หน้าสิหยอง ข้างหน้า หน้าสิหยอง ข้างหน้าพันบ่หยองปานใด ถ้าข้างหน้าหยอง หยองให้หมดนี่งามเด้พี่น้อง
เออ ข้างหลังหยองงาม
<laughs> ข้างหลังหยองงามอยู่ หยองหกเลย เนี่ย หยองจังซี่ โอ้ย หยอง
ไป แม่ป้อนข้าวมาลูกมา
ทีแรกตาหน่อยบอกแม่เพิ่นว่าให้ตัดผม แม่เพิ่นว่าบ่ ย่าก็บอกว่าบ่ต้องตัด จั่งสิมัดได้ ตาหน่อยว่า <laughs> มันเป็นจั่งใดบุ ถ้าตัดก็สิมัดบ่ได้ติ
เดี๋ยวก็มัดได้แล้ว โอ้ย
เอากินกินกิน
มันบ่แม่นหมาเด้ บ่ได้คาบซิด
ไปเอาข้าวมา ไปเอาจานมา เดี๋ยวจั่งเก็บ
บ๊ายบาย
แกะโลด แกะเล่นโลด ตาหน่อยบ่ค่อยให้ขัดใจเด้อพี่น้อง เพิ่นอยู่กับตาหน่อย บ่ค่อยนั่น แบบเจ้าอยากเฮ็ดหยังเจ้าก็เฮ็ด เอ้ย เอ้ย กินอะไร โอ้ย กินขนมจีนเหรอ นึกว่ากินพลาสติก แมมเลย นี่ นี่ แมม แมม นี่ กินได้ เอา กินได้ ไม่เป็นไร อุ้ย ไก่ขึ้นบ้าน นี่ ไล่จับไก่ด้วยนะ ไล่จับไก่ดิ ไปเร็ว ไล่ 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 ไล่ไก่เลย เร็วๆ เร็วๆ มันไปขี้ใส่บ้านนะ เร็วๆ เร็วๆ ไปไล่ เอา ถ้างั้นแมมแมม เอา แมมแมม เอา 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 ไป โอเคพี่น้อง ไปก่อน ป้อนข้าวนี่นี่กับข้าวต้ม ข้าวต้ม เดี๋ยวตาหน่อยก็กินกับลูกนี่ล่ะ
แม่ เอา 15 เด้อจ้า
ไปก่อน สวัสดีครับ